สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะนะคะวันนี้มาดามปุ้ยนะคะมาค่ะวันนี้นะคะวันนี้นะคะอะไรปุ้ยจะมาชงน้อง Cplusplus นะคะวิตามินซีค่ะทุกคนค่ะแต่ไม่ใช่วิตามินซีธรรมดาค่ะแต่เป็นวิตามินซีที่เรากินแล้วหุ่นดีร่างดีร่างฟิตร่าง firm ด้วยนะคะไม่ต้องเชื่อแต่ปุ้ยมาชงกินให้คุณดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนแม่จัดไปค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้นะคะโลกของเราเปลี่ยนไปเชื่อไหมว่าเรากินเนื้อสัตว์ทุกวันค่ะกุ้งหอยปูปลาเนื้อค่ะคุณเชื่อไหมว่าทุกอย่างมีสารพิษสะสมอยู่ข้างในค่ะแต่วันนี้นะคะเราสามารถช่วยดูแลนะคะสุขภาพของเราได้นะคะด้วยการแบบว่าหาสิ่งดีๆนะคะชดเชยให้กับร่างกายของเราค่ะวันนี้นะคะอ่ะโอเคชงกันเลยค่ะทุกคนค่ะชงด้วยน้ำเย็นน้ำเปล่าสะอาดนะคะรสชาติแซ่บเหมือนน้ำพันค่ะวันก่อนชงไปแล้วนะแต่วันนี้ทำใหม่อีกรอบแม่ <laughs> เพราะอะไรเอ่ยรู้ไหมเพราะเรากินจริงใช้จริงค่ะนะคะสักครู่ตัวนี้เหมาะมากค่ะสำหรับคนที่ชอบกินบุฟเฟ่นะคะสายบุฟเฟ่สายกินจุกกินจิกนะคะบอกเลยว่าล้างนะคะตับไตลำไส้หลอดเลือดแม่เจ้านี่นะคะทุกคนค่ะอ่ะเข้มข้นมากนะคะและที่สำคัญไม่ต้องกินทุกวันนะคะเรากินวันเว้นวันนะคะทุกคนค่ะเราปล่อยให้ร่างกายของเราสามารถทำงานได้ได้ด้วยตามปกตินะคะเราไม่ต้องช่วยเขาตลอดนะคะแต่เราช่วยเขาบางครั้งบางคราวนะคะอ่ะมาค่ะนี่นะคะชิมเลยเลยรสชาตินะคะทุกคนค่ะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะคล้ายน้ำพันน้ำผลไม้สดค่ะที่คั้นสดๆเลยนะคะและก็ดื่มง่ายมากค่ะแม่ขานะคะแบบนี้ต้องจัดค่ะเพื่อสุขภาพของเราเองนะคะไปแล้ว